สวัสดีครับพบรายการกองโจร
ท้ายโคก
Channel แล้วก็จะ
เอาเฮ้ยแล้วน้ำน้ำตรงนี้หายไปไหนวะ
ไม่รู้ครับ
กูรู้มึงเอาไปมึงมึงเอา
กองโจร Channel
มึงมามากะเองมึงเอาถังน้ำ
ไอ เออเออ เออเดี๋ยวไปตักก่อนอันนี้คือ part สุดท้ายกันแล้ว
มึงมึงไม่ต้องเอาไปนะมึงไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นมึงเอาถังน้ำมา กูทำเองเอาถังน้ำมากูเอาถังน้ำมากูเอาถังน้ำมา
<laughs>
กูเอาถังน้ำมา
ไม่ตายเลยเลยครับ เริ่มไม่ลด
ถ้าถ้าเราใช้ดาบอะ
เริ่มไม่ลดเลยนะครับ
เอาถังน้ำมา
เอาให้เดี๋ยว
ไอ้สัตว์ มึงโดดลงมาสักลึกเลยนะมึง
<laughs> โอ้ตอนนี้พืชก็เริ่มโตแล้วครับ
นี่
อันนี้คือเป็นภาพสุดท้ายของ Minecraft เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเพื่อนนะครับ
มาไม่ใช่ part สุดท้ายครับ part ต่อไปครับ มันมี part ต่อไปครับ
จะไม่มี part ต่อไป part ต่อไปคือ hardcore
จะมี part ต่อไปครับ มีครับเพราะว่าต้องทำหมูอะไรอีกครับ
ไม่เอาแล้วครับผมขอ part นี้ part จบนะครับ
ชำแหละหมูครับ ลงมา
ขี้เกียจลงคลิปนะครับ สี่ part ก็พอแล้วครับ
ไอ้นี่เป็นที่ขุดหินอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ที่ขุดแร่ ไอ้สัตว์ตังโง่จริง
ลาบลาบลาบเดินลงนะครับลาบ
กูโดดลงมาเลยอ้าวลงไหนวะ ดาบอกว่ามึง
อันนี้อันนี้คุณลงดิ่งลงมาเลย
ไอ้สัตว์ กูนึกแล้ว
เอา
แร่กู โอ้ยโอ้โห
โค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 
หักอะ
โคกะลัน
กาลันโก
โคกะลันอะไร
กาลันโก
กลวยครับกลวยรู้จักไหม
ควยครับนี่ด้วย
โคเอ้ยละวา ละวาละวา
เลสโตนเลสโตน
ตักลาวาเราจะไปนี่ที่อ๋อมีอยู่แล้วไม่ใช่ฟักทำ
อะไรอ่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปจบของ ไม่ครับ
เฮ้ยเกือบไปแล้วกู
คลิปรอดในเซิร์ฟเพื่อน ในสุดก็จบ
ให้จบไอ้สัตว์
วีน้ำออกหิน obsidian
ต้องไปประตูมังกรอีก
ไม่เอาครับผมไม่ไปครับ ผมก็วันนี้จบนะครับ
กูจะไปมึง
น้ำดีกว่าอุดน้ำคุณไปคนเดียวครับผมไม่ไปครับ
มึงต้องไป
ผมไม่ไปผมไม่ไป ไม่อยากไปนรก
กูรู้มึงอดไม่ได้
ไม่อยากไปครับไม่อยากไปครับ
อุ้ยเกือบ เกือบเฮ้ยเพชร
เจ้า
ไม่ใช่ เอาเลย โอ้ยโอ้ยเต็มเต็มน้ำจ้าช่วยอัตมาด้วยกู
ออกซิเดียม อ่าในสุดก็ได้หิน obsidian มาใช้ครับ มาครอบครองหนึ่งอันครับ ปั๊บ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 นานมากครับหิน obsidian ในการในการใช้เวลาขุดนะ
มึงใจอะไรที่ขุดอะไรขุดล่ะ
เพชร
โอ้
คือในที่สุดก็ได้ obsidian
Obsidian บอกว่าต้องขุดกับหินดานด้วยเหรอ obsidian นะ
ออก ซิเดียน
หินดานเป็นหินที่แข็งมากไม่สามารถไม่มีอะไรขุดได้
ถ้า game mode นะขุดได้ครับ
แต่บล็อกไม่ได้บล็อกอะไรปัญหารับพีพีกูดี
หลับอยู่
ออกมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ทำที่เอนชานั้นเอาที่เดียวทำที่เอนชานะ อ้าว
ฟิวอยู่ไหนวะ
เดินออกมาแล้ว
อุ้ยลาปิดลาปิด
ลาปิ
ลาปิดกับแร่คนเดียว
ลากะปิ
คุณดินออฟซิเดียม
อันอันอัน
เอ้ยเอ้ยลาวาอู้เกือบไปแล้ว กับมองเท่งมาแล้วไงครับกับมองเท่งมาแล้วครับ ลาวา
อ้าวไอ้กูพังแล้ว
เราจะทำการสู้กับลาวาเออเรียบร้อยครับ เพราะความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนะ ไม่ตัวครับ
เจอลาปิแล้ว
no no นี่คือคลิปจบปั๊บสุดท้าย
ไม่จบ
ต้องจบครับ
กูไม่จบ
ไม่จบคนเดียวก็ผมผมจะจบจะไปเล่น hardcore ครับ
hardcore เดือนหนึ่งหนึ่งหนึ่งธันวาน้องมึงรอได้
ฮะ
ทำทำ part ไปเรื่อยๆแล้วกัน
hardcore ไม่ใช่ ไม่ใช่สกายบล็อกรู้จักไหม hardcore
เซิร์ฟไหนเรา
ไม่ใช่เป็นเซิร์ฟ เคยดูเคยดูเคนเคซี่ไหม hardcore
อ๋อแล้วไป hardcore
เออ เล่น hardcore ไม่ใช่เซิร์ฟ
อ้าวแล้วเล่นไงวะ
ไม่รู้ลองเล่นดูเดี๋ยวไปลงกัน คลิปนี้ต้องเอาไว้จบ part part ที่สี่
ทำเหมือนกินเกซี่ก็พอดีอะไรมึงกูเคยทำแล้วทำไม่ได้
ทำอะไร
มันกินเกซี่แล้วเทคเทคเจอแพ็กอะ
ไม่เอาไม่เอาเดชแพ็กตายโอเค
ทำไมอะ
แรมแหก
แล้วกูลงเทคแพ็กของเกซี่ลงไม่ได้ ทำไมฐานเยอะจังวะกูลงมาถึงนี่เลย
ดูมาจากลุงพีหรอก รู้จักลุงพีไหม
คนแก่น่ะ
ไม่ใช่ลุง
อ๋อ
เขาไม่
เอาเขาไม่ใช่ลุงพีว่าเขาแก่แล้ว ห้าสิบไปแล้วมั้ง
ห้าสิบ ลุงพีห้าสิบโอเคเรียกมันชื่อว่าลุงอะไรแบบนั้นเลย ไม่เคยไม่ไม่เคยเห็นน่ะ เขาเรียกลุง
เขาแก่แล้วเหรอเขาแก่แล้วยกขึ้นลุงไหม อุ้ยเขาแก่แล้ว
เคยเห็นเขาเรียกว่าลุงเอกไหมลุงเอก
ไม่เคยเห็นเว้ย มึงอย่ามาว่าหาลูกเกอร์กูเดี๋ยวมึงโดน
ลุงเอก <laughs> บาร์บี้
ไอเด็กบาบาบี ไอเด็กกะบาบาบี
บาร์บี้บ้าอะไรอะ
โอ้โห
มา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลุงพีนะครับดูลุงพีครับดีมากครับ
อ๋อลุงเหรอ คุณลุง
ไม่ใช่คนแก่นะ ใครดูลุงพีก็คงจะรู้ครับ
คุณลุง
ลุงพีเป็นคนดี
คนแก่
แก่นะคนแก่
ผ่านกู
เอาโดนขุดใหม่เลย โนเซิร์ฟแหลกขนาดนั้นยังโดนขุดใหม่ obsidian
ช่างมันไม่ใช่เรื่องกู
ไม่ได้โดนขุดใหม่ตั้งแต่ต้นนะ ขุดใหม่ตั้งแต่รองเว้ย แล้วก็เปิดโปงลาวาต่อเฮ้ย ลาวาไหลมาใช่ไหมแล้ว ประกาศผู้ประสบภัยครับห้ามอยู่ใกล้ลาวานะครับ ลาวานี่มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นครับ
สองจำเป็นครับ
จำเป็นเฉพาะ ไป นา โลกครับ
ไปขี้ลกครับ
จำเป็นเฉพาะไปโลกนะตอนนี้ครับ ตอนนี้เราก็ต้องขุดเอาลาวาเอาเอาหินออกครับ เพื่อจะสร้าง หิน obsidian อีกนะครับเราจะทำการขุดอีกครับเอ้ย ครับ อุดไว้ครับ นายซีนายยู ฟิวขี้แตก
เกมขี้แตก
ใครเอาไม้มาบล็อกไว้ทางนี้
กู
เย้ ในสุดก็เจอ แร่เจอแร่ครับ ต้องขุดให้เยอะ
เจมมึงโฮมมึงโฮมมึงโฮมไอ้บ้านดิ
เดี๋ยวครับ ทำไมเมื่อกี้กลับไปบ้านแล้วไม่เสร็จอ่ะ
รับทีดิ โอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้วกู นิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยตก
ไอ้ ไอ้โง่
อ๋อเออลืมไปว่า เดี๋ยวเอาลาพิษออกอ๋ออันนี้ออกก่อน
โง่มากเลย
เอาน้ำออกน้ำหายไปไหน คือมีน้ำไหมในตัว
เนี่ย นี่ไม่ได้กูนะ
เออนี่เอาไปใส่ไว้ในรูนี่ ใส่ในรูน ล้วน เออไหนอุ้ย เออมันก็จะสร้างหิน obsidian
สร้างหาอะไรอื่นไม่ใช่สร้างเนี่ย
แบบ อ๋อเรียบร้อยครับ <laughs>
โอ้โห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 
สร้างแล้วครับอันนะครับ เอาน้ำหายครับ <laughs> น้ำมันหายไปกับตา
เอาเฮ้ยน้ำไม้เวรกรรมแล้วไงล่ะโอ้โห
ต้องเอาลาวาก่อนนะครับลืมไปครับ
น้ำกูหายแล้วโน
ฟิวเป็นไรครับ ขึ้นไปสำรวจด้านบนดีกว่า มันเกมหน่อยสำรวจ คลิปนี้ก็ต้องเอาไว้จบนะครับ จะไปเล่น
กูจะไม่ตกมึงเวลาไหม
ฮะ มีครับ
เฮ้ยกูอะไร
เย้ มีเหล็กขนาดเอ้ยตายไปเลยวะ อย่าบอกนะมันทำไมทำทำให้เกิดใหม่ได้หรอ
เอา
โน่ เสียงใครร้องเพลง <laughs> อยู่ดีอยู่ดีไม่ได้ทำอะไรดีอยู่ดีก็หล่นลงมาเลย
มันรู้เว้ย
เซิร์ฟนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้ครับ
เจม
ฮะ
โฮมกลับบ้านดิ
อะไร
โฮมกลับบ้านดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเล่นตรงนี้เสร็จก่อน
เฮ้ยเจอน้ำละ
เรามาไกลโคตรโพ้นครับ เละเละเละครับ
เอาเป็นถังลาวาซะเลยแม่
เอาเป็น
ถังน้ำเราเป็นถังลาวาซะแล้ว
เยอะ
เออ กำละยึดต้องโยนทิ้งแล้ว
มาบ้านทีพีมาครับ
มานอนเลย
ลิซู
เซตโฮมเหรอ เซตโฮมละ
ฟิวไอ้นี่อะไรอ่ะฟิวไอ้นี่อะไร
ไหน
นี่ นี่เข้ามาในบ้าน นี่อะไรวะ
เฮ้ยมึงเอามึงเอาจากไหน
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเอาจากไหนกัน
T I L E จุด D I O
เฮ้ย เล เลสโตนนั้นเว้ยเลสโตนเอลิพิเตอร์
คืออะไรวะ
เอลิพิเตอร์
คืออะไร
มึงไม่รู้จักเลย
มันคืออะไร เอาเก็บไว้ในกล่องเหรอ
เออเก็บไว้กล่องเลยมึงได้มากี่อัน
อันเดียว
มึงค้ามาเหรอ
ไม่รู้อะอยู่ดีก็อยู่ในตัวอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อันมีส่งมาให้เหรอ
ว่าอาจ ลาปิดเอาไป
ลาปิ
อันนี้ของของก็จะเต็มแล้วเอาเหล็กไว้เหล็กไป ไฟก็เยอะเกิน เอาถ่านไปถ่านไป เอาไปเก็บให้หมด
ลาปิ
ลุยไฟลุยไฟ
บ้ามึง
<laughs> บอกว่าลุยไฟ
เขาบอกว่าลุยเลยไอ้บ้า
<laughs> ลุยไฟลุยไฟ เอาหิน obsidian มาทำอะไรดี
เอาไปพง
จริงเหรอ
มึงแล้วมึงมึงได้มึงได้มากี่อันนะ
No อะ
มึงได้ออก obsidian มากี่อัน
สิบหก
อ๋อ
เออ
เฮ้ยวัว
แล้วมาสิบหกอัน
ว้า หมู
เราก็จะขอจบ
หมูกวางหมูป่าหมูป่าหมูป่าจบยัง
ยังไม่จบครับ นี่คือ part สุดท้ายแล้วครับผมก็จะขอจบ จบ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เอ้ยจบ